ทางด้านของปลาเนี่ยก็เลยวิงวอนของคุณปาเจริญครับ
แม่หมดกำลังใจพูดไม่ออก
โอ้ใจเย็นๆ รู้สึกยังไงตำรวจสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้
ดีใจค่ะ
อยากฝากอะไรไปถึงคนร้ายที่ยังหลบหนีอยู่ครับ
แรงของเขา
ครับ ลูกสาวคนนี้อุปนิสัยเขาเป็นยังไงบ้างครับ
นิสัยดีกับพี่กับน้อง ไม่เคย
นี่มารอนานยัง โอ้ใจเย็นกำลังเดินทางมา เจ้าที่แจ้งว่าจะถึงกี่โมงครับ
ยังไม่ทราบ
ถึง5 ทุ่ม แล้วจะนำศพไป
สระแก้วค่ะ
สระแก้วอะฮะ บ้านเกิด
หลังจากพบศพลูกในตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจมากครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของผม ครับ ถ้าทำกับครอบครัวของเขาบ้างเขาจะรู้สึกยังไงครับ
สิ่งที่เขาทำอ่ะเขาเห็นไหมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
คือในตอนนี้พี่
ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
อยากจะพูดอะไรถึงคนที่ทำในส่วนเรื่องตรงนี้บ้าง
ครับคนที่ทำยังไงก็ได้รับกรรม ที่เขาทำไว้เหมือนลูกผมเหมือนกันครับ
ไม่มีใครเข้ามาช่วยได้ เราอยากจะฝากว่าเราไม่อยากให้ประกันตัว
ก็ไม่มีประเด็นเดียวครับมีเรื่องนี้เรื่องเดียวครับเรื่องที่ว่าทะเลาะกับแฟนเขาชื่อคนที่เขา ชื่อดาวเนี่ยครับ
สาเหตุเดียว
ครับ
คิดว่าเป็นสาเหตุมีสาเหตุเดียว
คิดว่าผมว่ามีสาเหตุเดียวครับที่ทำให้ลูกผมเสียชีวิตครับ
ก่อนที่น้องเขาจะหายไปเคยมีเหตุการณ์
กูจะเอามันให้ตายเลยเบิร์ด มันตา ป้าหญิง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 ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะอย่าเห็นแม่แบบนี้ อีหลาอย่าเห็นแม่แบบนี้เด้อแม่กำลังอ่อนแอนะลูก หนูอย่าเห็นแม่แบบนี้ หญิงหญิงอย่าเห็นแม่นะลูก
ถูกไปหาแม่ใหญ่
บ่ได้นะ น้าน้อยโทรไปบอกแม่ใหญ่ดิ
แม่ใหญ่จุดธูปบอกเร็วๆป้ามีกระดาษไหม
หญิงหญิง
หลานมีกระดาษบ่
ไอ้ หนู หนูธูปอยู่ไสลูก
จะพัก
ธูปอยู่ไส หญิง หญิงอย่าเห็นแม่นะลูกบ่ดีนะลูกบ่เอานะ
มีหน่อยก็เลยบ่ตัดเลยมาให้
หนูอย่าเฮ็ดแม่แบบนี้ลูกอย่าเฮ็ดแม่แบบนี้นะห้าม
ไงอย่าบังลูกอย่าบังหญิงกูสิฆ่ามันมันเฮ็ดกูน่ะมัน
อย่าลูกอย่า น้องหญิงอย่านะลูก
ไง มันเฮ็ดกูนะกูสิฆ่ามัน
เออหญิงอย่าลูกหญิงหญิงอย่าเฮ็ดแม่นะลูกบ่ดีลูกบ่เอาบ่เอาบ่เอานะ
สาว
สาวโทรหาแม่ลูก
ไงไงตั้งสติไง
ไอ้หญิงมันมาหาแม่ มันห่วงแม่ หญิงเอ้ยอย่ามานี่แม่เด้อลูกเด้อออกจากอันนี้ซะลูกอย่ามาเห็นแม่แบบนี้บ่เอาลูก กลับบ้านเฮาเด้อเด้อเดี๋ยวหน้าสิพาอยากอายเพิ่นเด้ลูก
เพิ่นซอยแล้วเนี่ยเพิ่นมาซอยเบิดทุกคนแล้วเนี่ย
เพิ่นซอยนี่เห็นบ่เพิ่นมาซอยทุกคนนั่นล่ะลูกเพิ่นมาทุกช่อง
ดีใจอยู่บนซอยนี่ดีใจ
นั่นล่ะลูกเพิ่นนั่น
แต่ว่าแค้นก็บอกมันมาเฮ็ดนำมันแค้น
มันได้รับกรรมแล้ว
น่าเข้าใจลูกน่าเข้าใจน่าซอยหนูเต็มที่เพิ่นกับทุกคนนี่เพิ่นซอยเต็มที่แล้วลูก
มันได้รับกรรมแล้วเพิ่นก็มาซอยแล้วเนี่ย
หนูออกจากแม่เด้อเด้ออย่ามาเฮ็ดแม่แบบนี้บ่ดีลูกนะนะไปออกไปเดี๋ยวน่าสิไปเอาหนูกลับบ้านมื้ออื่นเด้อเด้อ ไปอันนี้ลูกนั่งนะไป มากันนาเด้อเด้ออย่าไปเฮ็ดแม่แบบนั้นนะแม่อ่อนแออยู่ได้ลูก อย่าไปเฮ็ดแม่เด้อเด้อ
แข็งนะ แม่ต้องแข็งนะ
เก่งแข็งเก่งแข็งเพื่อแม่เก่งแข็งเพื่อแม่
แข็งนะแม่ นะ
เราไปเรายังขออนุญาตเลย
เอาไปก่อนเลยเอาไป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  พอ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  แบงค์
อยู่กับพยายนะ ใจแข็งๆตั้งสติไปได้
แม่เดี๋ยวหนูกลับบ้านนะลูกเด้อ ทำไมกระโดดไล่กันหนูแท้ มันบ่แม่นคนมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน แค่เล็กน้อยผู้หญิงคนเดียวมันยังเฮ็ดได้ คนพ่อคนแม่มึงไม่ลูกไม่หลานกันบ่
อยู่อย่างนี้มันยิ่งเสียใจ
ต้องหาพักไว้ที่ไหน